สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์เดียววันนี้ สองหรือสามนี่แหละครับ ส่วนมากไม่ค่อยได้รู้เดือนรู้วันเขานะ สวัสดีด้วยพี่น้อง มาสายนะมาแปดโมงแล้ว นะครับทำเครื่องแล้ว เห็นไหมครับทำเครื่องแล้ว พร้อมที่จะผลิตตัวที่ทดลองลูกแล้วนะเนี่ย เครื่องมีอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้เป็น สกิดจานแบบตกรูนะครับ ออกแบบมาให้เล็กที่สุดแล้วครับ เครื่องไม่เกะกะ เล็กที่สุดแล้วครับ เริ่มประกอบแล้วนะ พวกนี้ก็จะเริ่มวางแล้ว นะครับ เครื่องมัน อะไรก็เนี่ย มีอยู่แค่นี้นะ อะไรสามสี่ถุงนี่นะครับ นะครับ อะไร สามสี่ถุงจริง ก็มีแค่นี้ครับเนี่ย แค่นี้นิดหน่อยแค่นี้ครับ วันหน่อยมันก็หลายตัวอยู่นะ เยอะพอสมควรเหมือนกันนะพี่น้อง พี่น้องจะมองเห็นไหมเอ่ย กล้องมันไม่โฟกัสมันมืดหรือมันยังไงก็ไม่รู้นะ เพราะจอมันอยู่คนละด้านกับผมแล้วผมยังงงนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าท่านยังงงผมเองผมก็งงเหมือนกัน สนใจไงก็ แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ ถ้าโทรแล้วไม่มีคนรับหรือยังไงก็ ฝากข้อความทาง ช่างน้อยชลบุรีมาเลยครับ ทางเพจหรือเฟซก็ได้ครับ ก็ เตือนเตือนพี่น้องกันบ้างนะ เวลาซื้อของก็ดูกันเอาเองนะตอนเนี้ย เพราะว่าตอนนี้มันโฆษณากันเละเทะหมดแล้ว มันมันเกินความจริงไปแล้ว นะ แล้วก็ อย่างว่าแหละ ก็บอกได้แค่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอหาว่าไปโจมตีคนอื่นก็อีก ขอบคุณครับ